อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ
รู้สึกว่ามันไม่เห็นของนะลูกค้าผมก็เลยปรับแสงลงเพราะว่าปกติแสงสว่างจ้าเลย
มาเริ่มไลฟ์กันเลย วันนี้เรามี แก้วลิขสิทธิ์แท้เป็นไฮเนเก้นสิงห์ลีโอแท้นะฮะย้ำว่าแท้ ของบริษัท
อ่ะมา เริ่มกันเลยครับ
Union Glass นะครับเนี่ยของไทยแลนด์นะฮะของแท้นะครับ
มาเริ่มไลฟ์กันเลย วันนี้เรามี
ขายได้นะครับไม่ผิดลิขสิทธิ์
แก้วลิขสิทธิ์ แท้เป็นไฮเนเก้น
นะครับ มันก็จะมีหลายทรงนะลูกค้า
ลีโอแท้นะฮะย้ำว่าแท้
มีทรงแบบมีหู
ของบริษัท
นะครับ เป็นเอวคอด นะครับ
Union Glass นะครับ
นะฮะเอวคอดแบบนี้
ของไทยแลนด์นะของแท้นะครับ
ซึ่ง
ขายได้นะครับไม่ผิดลิขสิทธิ์
นะครับ มันจะสกรีนลาย
นะครับ
แล้วมันจะมีเป็นแก้วฟอสก็คือว่าตัวนี้จะเป็นยิงทรายนะลูกค้ามันจะขุ่น
มันก็จะมีหลายทรงนะลูกค้า มีทรงแบบมีหู เป็นเอวคอดนะครับ
นะครับ แล้วก็มี
เอวคอดแบบนี้ซึ่ง
เป็นทรงตรงนะครับแต่นี้เป็นลีโอทุกทรงมีทั้งลีโอไฮเนเก้นช้างสิงห์
นะครับ มันจะสกรีนลาย แล้วมันจะมีเป็นแก้วฟอสก็คือว่าตัวนี้จะเป็นยีนทรายนะลูกค้า
มีสีลายหมดทุกทรงจะไม่ว่าจะใสหรือจะขุ่น
แล้วก็มี
นะครับเรามีลายให้ลูกค้าเลือกหมดนะครับ
เป็นทรงตรง
สิบห้าบาทตรงนี้ลูกค้าบางตัวก็ไม่ถึงนะไม่ถึงสิบห้าบาทเลยด้วยซ้ำ
แต่นี่เป็นลีโอทุกทรงมีทั้งลีโอไฮเนเก้นช้างสิงห์มีสี่ลายหมดทุกทรง
นะครับ อย่างตัวนี้ อ๋อแล้วก็แต่มีตัวนี้ที่เกินตัวนี้ลูกค้าสิบห้าจุดแปดสามบาท
ไม่ว่าจะใสหรือจะขุ่น นะครับ เรามีลายให้ลูกค้าเลือกหมด
โลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแต่แพ็คหนึ่งเนี่ยมันแพ็คมาแค่เก้าไอ้หกอันนะลูกค้าอ่ะ
สิบห้าบาทตรงนี้ลูกค้าบางตัวก็ไม่ถึงนะไม่ถึงสิบห้าบาทเลยด้วยซ้ำ
แพ็คมาเป็นกล่องอย่างนี้จัดส่งเนี่ยเราแพ็คให้อย่างดี
อย่างตัวนี้ อ๋อแล้วก็แต่มีตัวนี้ที่เกินตัวนี้ลูกค้าสิบห้าจุดแปดสามบาท
เราลองกันกระแทกให้อีกสองชั้นนะฮะจัดส่งได้ไม่มีแตกนะครับตัวนี้
โลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแต่แพ็คนึงเนี่ยมันแพ็คมาแค่เก้าไอ้หกอันนะลูกค้า
แล้วปกติเนี่ยมันมีใส่กล่องมาอยู่แล้วนะชั้นหนึ่งลูกค้า
แพ็คมาเป็นกล่องอย่างนี้จัดส่งเนี่ยเราแพ็คให้อย่างดีเราลองกันกระแทกให้อีกสองชั้นนะ
อ่ะ ตัวแก้วลิขสิทธิ์เรามีเยอะนะครับตัวแก้วลิขสิทธิ์เรามีเยอะมีหลายทรงหลายลายนะครับ
จัดส่งได้ไม่มีแตกนะครับตัวนี้ แล้วปกติเนี่ยมันมีใส่กล่องมาอยู่แล้วนะชั้นหนึ่งลูกค้า
มีหลายทรงหลายลาย อ่ะ ทีนี้มาแก้วของยี่ห้อ Ripple Ripple Glass กันบ้าง Ripple Glass เนี่ยเขาจะเป็นแก้ว
ตัวแก้วลิขสิทธิ์เรามีเยอะนะครับตัวแก้วลิขสิทธิ์เรามีเยอะมีหลายทรงหลายลายนะครับ
เอ่อต้องเรียกว่าไงอ่ะ เป็นแก้ว ธรรมดาน้ำดื่มธรรมดาแต่เขาเล่นการ
มีหลายทรงหลายลาย ทีนี้มาแก้วของยี่ห้อ
ตีลายเนี่ยครับ
Ripple Ripple Glass กันบ้าง
เขาจะตีไปเขาปั๊ม ลายไปที่ตัวตัวแก้วเลย
Ripple Glass เนี่ยเขาจะเป็นแก้ว เอ่อต้องเรียกว่าอะไร
นะฮะ โรงงานนี้จะเด่นเรื่องนี้
เป็นแก้ว
เขาปั๊มไปเลยแก้วไม่ปั๊มเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ฮะ
ธรรมดาน้ำดื่มธรรมดาแต่ เขาเล่นการ
ก็คือใสๆไม่มีลวดลายอะไรลวดลายแบบปั๊มก็คือแบบนี้
ตีลาย เขาจะตีไปเขาปั๊มลายไปที่ตัว
นะฮะเขาจะเก่งเรื่องนี้มากโรงงาน Ripple Glass
โรงงานนี้จะเด่นเรื่องนี้
นะครับ สิบห้าบาทลูกค้า
เขาปั๊มไปเลย
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
แก้วไม่ปั๊มเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ฮะ
สิบห้าบาทเท่านั้น
ก็คือใสๆไม่มีลวด
มีตัวไหนบ้าง
ลวดลายแบบปั๊มก็คือแบบ
อ่าอย่างตัวนี้ นะครับ
เขาจะเก่งเรื่องนี้มาก
ของเพิ่งมาเลยลูกค้า
โรงงาน Ripple Glass นะครับสิบห้าบาทลูกค้า
สิบห้าบาทนะฮะแพ็คหกชิ้นแล้วไม่ต้องกลัวแตกนะตัวนี้ส่งส่งได้
ผมเปิดให้ดู สิบห้าบาทเท่านั้นมีตัวไหนบ้าง
ส่งได้เราแพ็คซ้อนให้อีกสองชั้นนะครับ
อ่าอย่างตัวนี้
ของ Ripple Glass
นะครับ ของเพิ่งมาเลยลูกค้า
แก้วเนี่ยคือที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยประมาณ
สิบห้าบาทสิบห้าบาทนะฮะแพ็คหกชิ้น
เกือบเกือบสิบแบบเนี่ยจริงๆเรามี
แล้วไม่ต้องกลัวแตกนะตัวนี้ส่งได้
เยอะมากลูกค้าแก้วมันเป็นสินค้าขายดีถามว่ามันขายดี
ส่งได้เราแพ็คซ้อนให้อีกสองชั้นนะครับ
วันนั้นอธิบายไปแล้วที่ขายดีเพราะมันแตกบ่อย
ของ Ripple Glass แก้วเนี่ยคือที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยประมาณ
คนเอาไปใช้เดี๋ยวแตกแล้วอ่ะซื้อใหม่นะครับ
เกือบเกือบสิบแบบเนี่ยจริงๆเรามี
ร้านยี่สิบบาทก็เลยจะขายพวกแก้วดีเพราะว่ามันแตกบ่อยแล้วก็ไม่ต้องซื้อแพงมากๆใช่ไหมฮะ
เยอะมากลูกค้าแก้วมันเป็น
อ่ะวันนี้เราจะมีจานชามด้วย พิเศษนะฮะมีจานชามด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ
แต่ก่อนมันจะมีตัวสีดำด้วยครับตัวสีดำเนี่ยมันจะเป็นจานชามญี่ปุ่น
อ่ะ วันนี้เราจะมีจานชามด้วย
นะฮะแต่มันเป็นทรงอย่างเงี้ยแหละมันเล่นริ้วเล่นลายเล่นอย่างเงี้ยแหละนะครับ
พิเศษ นะมีจานชามด้วย
ตากล้องซูมซูมช่วยซูมให้หน่อยนะ
จานชามเนี่ยเห็นลูกมันเป็นทรงอย่างเงี้ยแหละมันเล่นริ้วเล่นลายเล่นอย่างเงี้ย
แต่ก่อนมีสีดำด้วยที่เป็นแบบร้านอาหารญี่ปุ่นนะตัวนี้สิบห้าบาทลูกค้าถูกมาก
ต้องซูมซูมช่วยซูมให้หน่อย
นี่ครับ
สิบห้าบาท ประมาณนี้ลูก
เป็น
ห้าสิบหกบาทเนี่ยนะพอดีถุงไปไหนแล้วไม่รู้นะครับสิบห้าสิบหกบาทนี่แหละนะผมวางไว้
ถ้วย นะครับ
ต่อมา
ตัวนี้แพงกว่าสิบห้าบาทประมาณสิบหกสิบหกบาทจุดห้านะฮะตัวนี้
นี่ครับ เป็น
ถ้วยทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดตัวนี้ เจ็ดจุดห้า นิ้วก็คือใหญ่เลยขนาดใหญ่เลย
ถ้วย นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอาจจะไม่ได้ใช้ไซส์นี้เพราะว่ามันใหญ่
ตัวนี้ แพงกว่าสิบห้าบาทประมาณสิบหก สิบหกบาทจุดห้า
<laughs> มันทำให้ของที่เขาให้ในถ้วยดูน้อยนะฮะส่วนมากร้านก๋วยเตี๋ยวใช้หกเจ็ดนิ้วแค่นั้นนะครับ
ถ้วย ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดตัวนี้ เจ็ดจุดห้านิ้วก็คือใหญ่เลยขนาดใหญ่เลย
อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วเป็นทรง เล่นลายข้างในอีกนะฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอาจจะไม่ได้ใช้ไซส์นี้
อ่า โดนความร้อนได้นะครับลูกค้าถามกันเยอะมากโดนความร้อนได้นะครับพวกนี้โดนความร้อนได้เป็นเมลามีนนะฮะ
มันทำให้ของที่เขาให้ในถ้วยดูน้อยส่วนมากร้านก๋วยเตี๋ยวใช้เป็นเจ็ด
นะครับเมลามีนไม่ใช่พลาสติกนะฮะ เป็นเมลามีน
ไซส์ใหญ่แล้วเป็นทรงเป็นลายข้างในอีก
มีสองลายนะลูกค้าแล้วก็ลายสีฟ้าเมื่อกี้
เมลามีนไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นเมลามีน
นะฮะ อ่ะ
ลูกค้าถามอะไรบอกด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมละอ๋อมันมีสองลายนะลูกค้าแล้วก็ลายสีฟ้า
แล้วก็ มีตัว อ๋อตัวนี้ก็มีสีชมพูอีกนะลูกค้าตัวนี้มีสีชมพูอีก เท่ากับมันมีเท่าไหร่อ่ะสามสีแล้วนะลูกค้าชมพูเขียวส้มนะครับ
ก็ มีตัว
ชมพูเขียวส้มสามสีแล้ว
อ๋อตัวนี้ก็มีสีชมพูอีกนะลูกค้า
ตัวนี้
ตัวนี้มีสีชมพูอีก เท่ากับมันมีเท่าไหร่อ่ะ
เอาต่อมายังยังอยู่กันที่ชามอันนี้เขาเรียกว่าสีกาแฟนะครับลูกค้า
สามสีแล้วนะลูกค้า ชมพูเขียวส้ม
อันนี้เขาเรียกว่าสีกาแฟ
ชมพูเขียวส้มสามสีแล้ว
ชามสีกาแฟสีมันจะออกขุ่นๆนิดนึงแต่มันก็สวยนะลูกค้า
แล้วแต่มันมีเท่าไหร่
เอาต่อมายังยังอยู่กันที่ชาม
สามสี อันนี้เขาเรียกว่าสีกาแฟนะครับลูกค้า
นะ ชามสีกาแฟ
อันนี้เขาเรียกว่าสีกาแฟชมพูเขียว
ชามสีกาแฟนะครับ
สีชามสีกาแฟสีมันจะออกขุ่นๆนิดนึงแต่มันก็สวยนะลูกค้า
ชามสีกาแฟ อ่ะตัวนี้ไม่ต้องเน้นก็ได้อ่ะเราซูมออกให้ลูกค้าดูก็ได้อ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสี ชามสีกาแฟ
ชามสีกาแฟนะครับ
สีกาแฟ
ลายสวยมาก
ชามสีกาแฟนะครับ
สิบห้าบาท สิบห้าบาทฮะ
ชามสีกาแฟ
ซื้อเอาไปขายกันรวยๆเฮงๆเลยฮะสิบห้าบาทร้านจานชามร้านทุกอย่างยี่สิบนะฮะซื้อไปขายนะฮะเฮงๆกันเลยอ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวนี้ไม่ต้องเน้นก็ได้ ลาย ซื้อเอาไปขายกันรวยๆเฮงๆเลยฮะสิบห้าบาทร้านจานชามร้าน
อ่ะแต่อันนี้เป็นจานชามไซส์เล็กนะครับ จานชามไซส์เล็กนะฮะ
ทุกอย่างยี่สิบ นะฮะซื้อไปขายนะฮะ
ไซส์เล็ก
เฮงๆกันเลย
ทุกตัวย้ำอีกทีโดนความร้อนได้นะครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
ทนความร้อนเพราะว่าเป็นเมลามีนนะฮะไม่ใช่พลาสติกนะลูกค้าพลาสติกกับเมลามีนไม่เหมือนกันนะฮะ
อ่ะแต่อันนี้เป็นจานชามไซส์เล็กนะครับ จานชามไซส์เล็กนะฮะ ไซส์เล็ก
อ่ะ นะครับ
ทุกตัวย้ำอีกทีโดนความร้อนได้นะครับ
พวกนี้ทนความร้อนได้หมดแล้วเล่นริ้วตรงตรงขอบด้วยนะลูกค้าเป็นริ้วอย่างนี้
ทนความร้อนเพราะว่าเป็นเมลามีนนะไม่ใช่พลาสติกนะลูกค้าพลาสติกกับเมลามีนไม่เหมือนกัน
มีสองลาย นะครับ ส่งอยู่แปดบาทกว่านะลูกค้า อ่ะ
แล้วเล่นริ้วตรงตรงขอบด้วยนะลูกค้าเป็นริ้ว
อ่ะสิบบาทนะลูกค้าตัวนี้ราคาต่อชิ้นสิบบาท
มีสองลาย
ไม่ถึงสิบห้า
เล่นริ้วตรงขอบด้วยมีสองลาย
บอกไว้ว่าทุกอย่างสิบห้าแต่ก็มีถูกกว่าแพงกว่านะลูกค้า
ตัวนี้รู้สึกว่าจะถูกนะถูกมากเลย
นะครับ
ตัวนี้รู้สึก
ตัวต่อมาครับ
ส่งอยู่แปดบาทกว่านะลูกค้า
ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหน สามารถสั่งออนไลน์ได้ทักแชทได้เลยครับแต่ของเราขายเป็นโหลนะเพราะของเราเป็นร้านขายส่ง
อ่ะสิบบาทนะลูกค้าตัวนี้ราคาต่อชิ้นสิบบาท ไม่ถึงสิบห้า
เน้นขายให้พ่อค้าแม่ค้าไปขายต่อหรือว่าคนที่ซื้อเยอะๆอาจจะเอาไปแจกไปใช้ในบ้านจำนวนมากๆตัวนี้แปดบาทกว่าเอง
บอกไว้ว่าทุกอย่างสิบห้าแต่ก็มีถูกกว่าแพงกว่านะลูกค้า ตัวต่อมาครับได้เลย
แปดบาทจุดเจ็ดห้าสตางค์นะครับ
เน้นขายพ่อค้าแม่ค้าไปขายต่อหรือว่าคนที่ซื้อเยอะๆจะเอาไปแจกไปใช้ในบ้าน
เป็น เอ่อถ้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แบบ
มาก
มีของเพิ่งมา
นะ
มันตั้งไว้ข้างนอกนานจัด
ตัวต่อมา
นะตั้งไว้ประมาณหนึ่งวันหนึ่งวันคือนานนะฮะ
ตัวนี้แปดบาทกว่าเองแปดบาทจุดเจ็ดห้าสตางค์นะครับ
เอ่อตกโหลละหนึ่งร้อยห้าบาท
เป็น
ถูกมากนะครับ
เอ่อถ้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แบบ มีของเพิ่งมาตั้งไว้ประมาณหนึ่ง
ต่อมาเป็นถ้วยน้ำจิ้ม
ตกโหลละหนึ่งร้อยห้าบาท
อ่าถ้วยน้ำจิ้มเป็นลายแบบเด็กๆนิดนึงอ่า
ถูกมาก ถ้วยสี่เหลี่ยม
ถ้วยน้ำจิ้มขนาดเล็กสี่นิ้วหรือเปล่าตัวนี้ นะครับ ไซส์ประมาณสี่นิ้วนะลูกค้า
ต่อมาเป็นถ้วยน้ำจิ้ม
ตัวนี้ถูกมาก
ถ้วยน้ำจิ้ม
ขายเป็นเอ่อ
ลายเด็กๆถ้วยน้ำจิ้มเป็นลายแบบเด็กๆนิดนึง
หนึ่งคูณสี่นะลูกค้า สี่ชิ้นแล้วส่งสิบห้าบาท <laughs> คือลูกค้าได้สี่ใบ
น้ำจิ้มขนาดเล็กสี่นิ้วหรือเปล่าตัวนี้
แบบนี้ นะครับ
ไซส์ประมาณสี่นิ้วนะลูกค้า
ได้สี่ใบแบบนี้ ไปเลยสิบห้าบาท
ถูก ห้าบาท
สี่ใบแบบนี้สิบห้าบาท
คือลูกค้าได้สี่ใบ แบบนี้
ถูกมาก นะครับ
ได้สี่ใบแบบนี้ ไปเลยสิบห้าบาท
ต่อมาอ่ะ
ขายเป็น
จากโอ้โหนี่
หนึ่งสี่ใบแบบนี้สิบห้าบาท
อันนี้เป็นเป็นจานตัวเป็นรูปดอกไม้ลายเป็นสีกาแฟเหมือนเดิมนะฮะ
สี่ใบแบบนี้ สิบห้าบาท ถูกมาก
เป็นสีกาแฟเหมือนเดิมนะครับ
นะครับ
ลูกค้า ตัวนี้ นะ ดูลายมันสวยมาก
จากอุ๊ย
นะครับ
อันนี้เป็นเป็นจานตัว
ทุกตัวนะลูกค้าที่ผมเอาหยิบขึ้นมาไม่มีพลาสติกเป็นเมลามีนหมดนะฮะทนความร้อนได้
เป็นสีกาแฟเหมือนเดิมนะครับลูกค้า
ราคาตัวนี้ สิบหกจุดห้า บาทนะครับ
ดูลายมัน
รหัส เอ็ม เจ็ดแปดสี่
สวยมาก
ตัวนี้บอกรหัสด้วย ผมว่าต้องขายดีแน่ๆ
ทุกตัวนะลูกค้า
ถ้าจะสั่งบอกเอ็ม เจ็ดแปดสี่ นะฮะพนักงานรู้เลยว่าเป็นสินค้าตัวไหน
ทุกตัวที่เราสินค้าที่เราขาย ที่ผมเอาหยิบขึ้นมาไม่มีพลาสติกเป็นเมลามีนหมดนะฮะทนความร้อนได้
เอ็มเจ็ดแปดสี่นะครับ
ราคาตัวนี้ สิบหกจุดห้า บาทครับ รหัสเอ็ม
โอเค
เจ็ดแปดสี่
ตัวต่อมาเป็นจานชามสกี
ตัวนี้ ด้วยผมว่าขายดีแน่ๆแล้วจะสั่งบอก
เป็นสีขาวขอบเป็นลายดอก มันดูเก๋ดูหรูหรานะลูกค้าเวลามันมีลายมีอะไรอย่างเงี้ย
พนักงานรู้เลยว่าเป็น เอ็มเจ็ดแปดสี่
อ่า นะครับ จะส่งเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อเนี่ยเรามีบริการ
ต่อมา เป็นจานชามสกี
หนึ่งหมื่นบาทจะส่งฟรีสำหรับร้านค้า
เป็นสีขาวขอบเป็นลายดอกดูเก๋ดูหรูหรานะลูกค้าเวลา
ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องต้นทุนในการเขาเรียกว่าเวลาเอาไปขายเนาะลูกค้าก็คงไม่อยากเสียค่าส่งเพราะว่ากำไรก็น้อยอยู่แล้วสำหรับร้าน ยี่สิบบาท แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เอาไปขายยี่สิบบาท
จะส่งเนี่ย
แล้วมีช่องทางจัดส่งที่เร็วกว่านั้นก็คือ Flash กับ Kerry นะครับ
ถ้าลูกค้าซื้อเนี่ยเรามีบริการหนึ่งหมื่นบาทส่งฟรีสำหรับร้าน
Flash กับ Kerry เนี่ย
ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องต้นทุนในการเขาเรียกว่าเวลาไปขายเนาะลูกค้าก็คงไม่อยากเสียค่าส่งเพราะว่ากำไรก็น้อยอยู่แล้วสำหรับร้านยี่สิบบาท
ส่งเอ่อเขาจะส่งเร็วมากแล้วไปถึงหน้าร้านลูกค้า เร็วมากนะฮะ นะครับ อ่ะ ตัวนี้ราคา
แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เอาไปขายยี่สิบบาทแล้วมีช่องทางจัดส่งที่เร็วกว่านั้นคือแฟลชกับเคอรี่นะครับ
สิบหกบาทจุดห้าสตางค์รหัสเอ็มเจ็ดสองเก้า นะครับเอ็ม เจ็ดสองเก้านะครับ
แฟลชกับเคอรี่ ส่งเอ่อเขาจะส่งเร็วมากแล้วไปถึงหน้าร้านลูกค้าเร็วมากนะฮะ
อ่ะ ต่อกันเลย
ตัวนี้ราคา
ตัวนี้
สิบหกบาทจุดห้า
นะครับ
สตางค์รหัส
เป็น
เอ็ม เจ็ดสองเก้าเอ็มเจ็ดสองเก้านะครับ
ลายกาไอสีกาแฟอีกแล้ว สีกาแฟนี่ขายดีนะลูกค้าอ่ะ ใจเอาไปขายนะ ตัวนี้เป็นสีกาแฟอีกแล้ว
เลย ตัวนี้ตัวนี้
ลายดอกนะครับ สีกาแฟแล้วเป็นลายดอกแล้วลึกนะฮะ
เป็น
เป็นจานลึก
ก่อสร้างนะลูกค้า
นะครับต่อมาเป็นจานลายจีนครับ
ติด
อ่ะ จานลายจีน เดี๋ยวผมไลฟ์ไปก่อนแล้วกันนะครับลูกค้า
อ๋อมันเหมือนเสียงเอ็กโค เหมือนมีคนพูดตามอย่างนี้ไหม
อ่า เดี๋ยวจะพยายามแก้ไขนะฮะ ให้ลูกค้าไม่รำคาญหู
เหมือนมีคนพูดตามอย่างนี้ใช่ไหม
นะครับ โอเคอันนี้เป็นจานลายจีนนะครับตัวนี้ไม่ตื้นไอ้ไม่ไม่ไม่ได้ลึกมากนะครับตื้นๆนิดนึงนะครับเป็นไซส์ปกตินะครับ
อ่ะจานลายจีนเดี๋ยวผมไลฟ์ไปก่อนแล้วกันนะครับลูกค้า
ตัวนี้ราคาโอ้ แปดจุดสามสามบาทลูกค้าแปดบาทต่อใบ
เดี๋ยวจะพยายามแก้ไขนะให้ลูกค้าไม่รำคาญหู
ลูกค้า แปดบาทต่อใบตัวนี้จานลายจีนตัวนี้ขายมายาวนานมากที่ขายมายาวนานไม่ได้ว่าขายไม่ดีนะฮะคือหมดปุ๊บสั่งตลอดหมดปุ๊บสั่งตลอดนะฮะตัวนี้รหัสเอ็ม
โอเค อันนี้เป็นจานลายจีนนะครับตัวนี้ไม่ตื้นไอ้ไม่ไม่ไม่ได้ลึกมากนะครับตื้นๆนิดนึงนะครับเป็นไซส์ปกติ
เจ็ดสามศูนย์
ตัวนี้ราคาโอ้แปดจุดสามสามบาทลูกค้า
เอ็มเจ็ดสามศูนย์ นะฮะ ต่อมาเป็นถาดนะฮะลูกค้า
ทำไมขายดีทุกตัวทุกตัวเลย
เป็นถาด
คือมันขายขายดีเกือบทุกตัวเพราะมันเป็น
ถาดลายจีนนะครับ
มันค่อนข้างจำเป็นหรอ
ถาดลายจีน
แล้วมันแตกบ่อยซื้อคนซื้อบ่อย
ถาดใหญ่มากนะฮะ อันนี้น่าจะสิบหกบาทกว่าตัวนี้
อ่ะต่อมาเป็นถาดนะฮะลูกค้า
อ่าสิบหกบาทห้าสิบ ห้าสิบตังค์นะฮะโหลสองร้อยครับลูกค้าตัวนี้
เป็นถาด ถาดลายจีนนะครับ
โหลละสองร้อยบาทนะครับ
ถาดลายจีน
ครับอันนี้ถาดจิ๋ว
เยอะ เยอะมากลูกค้าวันนี้กะจะไลฟ์จานชาม
นะครับ ถาดจิ๋วตัวนี้
ให้หมดเลยนะ
แปดบาทโหลละร้อยนะครับแปดบาทสามสิบตังค์
แต่ไม่หมดนะลูกค้ามันเยอะมีเป็นแบบ เกือบร้อยตัวลูกผมว่าสองร้อยบาทนะผมคัดมาประมาณยี่สิบสามสิบตัวที่อยู่ตรงนี้
โหลละร้อย นะครับ แล้วก็
ครับอันนี้ถาด
เป็นจานเปจิ๋ว
เยอะมากลูกค้า
นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะแปดบาทเหมือนกันนะ
ครับ ถาดจิ๋วตัวนี้แปดบาทโหลละร้อยนะครับ
ลูกค้า นี่สิบห้าบาท
เป็นจานเปจิ๋ว
นะครับ คือบางตัวนี้ที่บอกว่าเออหรือเปล่าหรือเปล่ามันราคานี่หรือเปล่าเพราะว่า
ตัวนี้ก็น่าจะแปด ลูกค้า
ของบางทีขึ้นมาเลยผมไลฟ์เลยเอาลงให้ลูกค้าดูก่อนเลย
ตัวนี้จานเปตัวใหญ่ตัวนี้ต้องขึ้นสิบห้าบาท
แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะมีคนตามมาเต็มเลยมาซื้อเต็มเลยยังราคาบางทียังไม่รู้เลยนะ
คือบางตัว
นะฮะ
อ่ะตัวนี้สิบ
คือมันขายดีแล้วเขาก็จะเอาไปไลฟ์สดกันเอาไปเอ่อ
นะครับ คือบางตัวนี้ที่บอกว่าเออหรือเปล่าหรือเปล่ามันราคานี่หรือเปล่าเพราะว่า
ขายหน้าร้านยี่สิบกันเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดเมลามีนหาของยากนะลูกค้า
ของบางทีเพิ่งมาเลย ผมไลฟ์เลยเอาลงให้ลูกค้าดูก่อนเลย
ทุกคนที่เปิดร้านยี่สิบตอนนี้จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเมลามีนมันเหมือนของขาดขาด
แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะมีคนตามมาเต็มเลยมาซื้อเต็มเลยยังราคาบางทียังไม่รู้เลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบราคาขึ้น
คือมันขายดีแล้วเขาก็จะเอาไปไลฟ์สดกัน
ถ้าใครได้ยินข่าวเมืองจีนเนี่ยหรือว่าทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่เมืองจีนเนี่ยราคาพวก
ไปเอ่อ ขายหน้าร้านยี่สิบกันเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดเมลามีนหาของยากนะลูกค้า
วัตถุดิบเหล็กพลาสติกอะไรเนี่ยขึ้นหมดเลยนะ อ่ะตัวต่อมาเป็นถาดโอ้โหใหญ่มาก ถาดเบ้อเร่อเลย ถาดใส่ผักใส่ผลไม้นะฮะ
มันไม่กล้องนะลูกค้าโอเคขอโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดว่า
ตั้งขาย
อันนี้เป็นความรู้ใหม่
นะครับ
นี่เป็นความรู้ใหม่มันอาจจะรบกวนสัญญาณอะไรก็ว่าไปเพราะว่า
ใส่ผักใส่ผลไม้ตั้งขายได้นะครับตัวนี้สิบห้าบาทโอ้โห
อ่ะตัวต่อมาเป็นถาดใหญ่มาก
เหมือนคุ้มกว่าจานชาม ไม่นะลูกค้ามัน
ถาดเบลเลอร์เลย
ตัวนี้เป็นพลาสติกตัวนี้ไม่ได้ทนความร้อนนะฮะ
ถาดใส่ผักใส่ผลไม้นะ ตั้งขาย
ฉะนั้นมันถูกเพราะมันไม่ใช่เมลามีนนะสิบห้าบาทรหัส
นะครับ ใส่ผักใส่ผลไม้ตั้งขายได้นะครับตัวนี้สิบห้าบาท
เอ็มสี่สี่สอง อ่ะ
โอ้
ต่อมาเป็นจานชามจิ๋วนะฮะตัวเล็ก
เหมือนคุ้มกว่าจาน ไม่นะลูกค้ามัน ตัวนี้เป็นพลาสติกตัวนี้ไม่ได้ทนความร้อนนะ
จานชามจิ๋วตัวเล็กตัวนี้เจ็ดบาทนะครับ
ฉะนั้นมันถูกเพราะมันไม่ใช่เมลามีนนะ
ตัวนี้เจ็ดบาท
สิบห้าบาทรหัส เอ็ม สี่สี่สอง
จานเจ็ดนิ้วสีฟ้าตัวนี้ แปดจุดเจ็ดบาทนะครับ
ต่อมาเป็นจานชามจิ๋วนะฮะตัวเล็ก
แล้วก็สีชมพูนะครับราคา
จานชามจิ๋วตัวเล็กตัวนี้เจ็ดบาท
เก้าบาทห้าสิบตังค์นะลูกค้าเลือกเลย
ตัวนี้เจ็ดบาท
อย่างของพวกนี้สีชมพูสีฟ้าไปทำอะไรผมเห็นนะ
เอ็มสี่สี่ จานเจ็ดนิ้วสีฟ้าตัวนี้แปดจุดเจ็ดบาทนะครับ
พวกร้านหมูกระทะร้านอะไรอย่างเงี้ยชอบเอาไปใส่ เวลาให้ลูกค้าเดินไปหยิบบุฟเฟ่เนี่ยเยอะมาก
แล้วก็สีชมพูนะครับราคา
นะครับ
เก้าบาทห้าสิบ
แล้วก็เคยมีเคสกรณีอย่างนี้จริงๆแล้วที่เป็นร้านหมูกระทะมาซื้อไปเปิดร้านใหม่นะฮะ ตัวต่อมาค่ะ จะหมดแล้วนะจานชามลูกค้าต่อไปจะเป็นเครื่องครัวที่ไลฟ์ค้างไว้วันก่อนแล้วสัญญาณมันขาดหายนะฮะ ตัวต่อมานะตัวนี้เป็นถ้วยถ้วยตื้นๆนิดนึงนะครับ ปากบานตื้นนะครับ ตัวนี้ราคาใบละสิบบาทนะครับ มีสองลายนะครับลูกค้ามีลาย ที่เป็นดอกไม้ด้วยแล้วก็ลายจีนตัวนี้นะครับ อ่ะ ผมอยากแกะให้ดูจังเลยมันแกะยาก คือตรงขาเนี่ยมันรองแล้วตรงจานเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนเนี่ยที่ขามันแล้วเนี่ยตัวจานเป็นพานนะลูกค้าพานพลาสติก แล้วมีลายดอกด้านในด้วยนะครับ ตัวพานเนี่ยโหลหนึ่ง สองร้อยบาทนะลูกค้าตัวนี้ ช้อนสแตนเลสเมื่อวันก่อน นะฮะ กล่องนี้สิบห้าบาทอ่ะแต่ไม่ใช่คันเดียว เราให้เลยสิบสองคันสิบห้าบาท ช้อนสแตนเลสวันก่อนไลฟ์ค้างไว้ที่ไลฟ์มันตัดไปนะลูกค้า นะ สิบห้าบาทนะครับ เป็นช้อนสแตนเลสด้วยนะลูกค้า นะ อ่ะมาเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้ในกล่องใหญ่ๆแบบนี้มีอีกสิบสองกล่องเล็กก็คือสิบสองกล่องแบบนี้ กล่องอย่างนี้คือสิบห้าบาทโหลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสิบสองกล่องหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะรหัสตัวนี้ ดี สองศูนย์หกหก ครับ ตีไข่ ที่ตีไข่ ที่ตีไข่นะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นตีไข่สแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นที่ตีไข่สแตนเลส อ่าอาจจะทำขนมเอาไปตีไข่อะไรอะไรก็ว่าไปนะฮะ เครื่องครัวเครื่องครัวก็เป็นหมวดหนึ่งที่ขายดีนะลูกค้าคืออะไรที่มันจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับพวกนั้นจะขายดี นะครับ ช้อนส้อมนะลูกค้า ช้อนห้าส้อมห้านะลูกค้า ช้อนห้าส้อมห้า สิบห้าบาท เนี่ยทั้งถุงเนี้ยมีช้อนห้าคันส้อมห้าคันสิบห้าบาทโอ้โห ถูกมาก นะครับ สิบห้าบาท ต่อมาตะหลิววันก่อนไลฟ์ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็สิบห้าบาทเหมือนกันนะครับมีด้ามสั้นด้ามยาวรหัส เค หนึ่งสองหนึ่งสาม ฮะตัวนี้ตะหลิวตัวนี้ มีรูด้านบนด้วยนะครับ อ่ะแบบไม่มีรูนะครับ ตะหลิวแบบไม่มีรูด้ามสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็สิบห้าบาทรหัส เอ็ม ห้าเจ็ดเจ็ด นะ โอเคทัพพีวันก่อนก็ไลฟ์ไปแล้ว นะลูกค้าวันก่อนก็ไลฟ์ทัพพีไปแล้ว นะครับ วันก่อนไลฟ์ทัพพีไปแล้วได้สองอันสิบห้าบาทอย่างนี้นะฮะ ทัพพีเป็นเมลามีนนะทนความร้อนได้นะครับทุกอย่างคือถ้าเป็นเมลามีนทนความร้อนได้หมด อ่ะ ที่แปรงทาเนยนะครับมีห้าอันห้าขนาด นะครับ ตัวนี้ก็สิบห้าบาทเหมือนกันนะครับ แปรงทาเนยสิบห้าบาทนะครับ มันจริงมันเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะลูกค้า มีดตัวนี้แพ็กเกจสวยคนชอบซื้อไปแจกซื้อไปไลฟ์กันตัวนี้ นะ อ่ะ นะครับ ด้ามใหญ่มาก สิบห้าบาทครับลูกค้าตัวนี้ อ่ะต่อมาตัวคีบ คีบแบบ เหมือนกับคีบไอ้พวก ร้อนๆอ่ะลูกค้า อะไรที่มันร้อนๆเนี่ยใช้นี่คีบเอาคีบเตาคีบเอ่อพวกเตาหมูกระทะก็ได้คีบคีบอะไรที่มันแบบไม่หนักมาก อันเล็กๆนะฮะไม่ต้องจับ ใช้อันนี้คีบเอา นะสิบห้าบาทตัวคีบคีบเตาคีบหม้อ นะครับ ต่อมาเป็นเขียงเขียงแล้วได้มีดด้วยลูกค้าอ่ะเขียงแล้วได้มีด ทั้งเขียงทั้งมีดเลยนะครับ เป็นเขียงเอ่อเขียงไม้นะลูกค้าแล้วมีมีดมีดเนี่ยมีปอกแถมให้อีกนะครับตัวนี้สิบห้าบาท อ่ะ เป็นกระชอนนะฮะ กระชอน ตัวนี้มันอันเล็กนะลูกค้าตัวนี้ขายสิบบาท นะครับ ส่งอยู่อ๋อเป็น เป็นกระชอนสิบสี่ ซี เอ็ม สิบห้าบาทลูกค้าโหลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะเอาไปกรอง กรองกรองน้ำกรองอะไรกัน อ่ะตัวต่อมา เอาปืนแก๊สก่อนเลย ของที่ ขายดีตลอดกาล ปืนแก๊ส นะครับ ปืนแก๊ส นะตัวนี้มีหลายสีลูกค้าแล้วเราก็จุด นะครับ จุดเนี่ย ล็อกอยู่ เนี่ยลูกค้า ใช้ได้จริงนะ <laughs> ไฟแรงด้วยเพิ่งแกะเลยนะครับ ปืนแก๊ส นะครับมีหลายสี นะครับยืดเป็นตัวนี้เป็นตัวยืดได้นะลูกค้า แต่ตัวนี้ยืดไม่ได้ก็คือมันล็อกมาอย่างนี้เลยนะครับ ปรับไฟได้นะครับ อ่ะ สิบห้าบาทนะครับ ตัวยืดได้ก็ราคาเท่ากัน นะครับแล้วแต่ว่าสะดวกใช้แบบไหน นะ อ่ะตัวนี้เป็นตัวยืดได้นะครับมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มาเป็นกล่องแบบนี้ อ่ะ โอ้อันนี้มาใหม่นะ เป็นเป็นเขียงบวกที่ปอกนะ ปอกผลไม้ นะครับปอกมะนาว นะครับ เป็นเขียงนะ อ่ะ ตัวนี้ก็สิบห้าบาทเหมือนกันมาใหม่ของเพิ่งมาเลยนะครับ อ่ะต่อเรื่องเมื่อกี้อยากพูด <laughs> นะครับ ไอ้ทำเลดีเนี่ย พอโอเคมันดีทุกอย่างแล้วคู่แข่ง อ่ะ คู่แข่งถ้าได้ยินทำเลดีแล้วปุ๊บมีคู่แข่ง ควรเปิดไหมคำถามนี้บ่อยมากคนถามเยอะมากฮะ ทำเลดีมีคู่แข่งควรเปิดไหมจริงๆแล้วลูกค้าทำเลดีมีคู่แข่งไม่เป็นไร ถ้าคนมันเยอะพอที่จะให้เราแบ่ง market share หรือว่าส่วนแบ่งการตลาดได้คุณเคยสงสัยไหมทำไม เซเว่น อีเลฟเว่น ซอยหนึ่งบางทีมีสาม สามล้าน เพราะคนมันเยอะจนที่แบบ สาขาเดียวมันรองรับไม่ไหวอ่ะ คนมันเต็มตลอดทั้งวันนะฮะ ฉะนั้น เรื่องนี้ต้องประเมินฮะ เพราะไม่งั้นเราจะเสียโอกาสบางทีเราไปเจอทำเลดีเฮ้ยตึกก็หายากนะหาที่เช่ายากตอนนี้ ถ้าลูกค้าอยากปรึกษาอยากให้ช่วยประเมินนะครับ ทักเข้ามาถามได้เลยอันนี้ประเมินให้ฟรีนะฮะก่อนการเปิดเพราะว่าเรื่องทำเลเนี่ยผมเป็นห่วงลูกค้ามากเพราะมันคือตัวแปร ที่จะบอกได้ว่าคุณจะขายดีหรือขายไม่ดีนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยได้ยินไหมฮะว่าทำเลดีมีชัยกว่าไอ้ขอครึ่งก็ผมตั้งผมตั้งชื่อคลิปไว้นี่แหละเอ่อครั้งหนึ่งนะ ทำเลดีเนี่ยมันมีชัยแบบไปกว่าครึ่งจริงๆมันสำคัญนะฮะ คุณธุรกิจคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าทำเลดีนะครับฉะนั้นเลือกดีๆ อันนี้เป็นถาดนะครับ ถาดสีแดงนะครับ พื้นขาว อันนี้เป็นถาดเลด นะครับราคาเท่ากันนี้มีปั๊มลายองุ่นด้วยครับ สิบห้าบาทนี้ก็สิบห้าบาทนะลูกค้า ครับโอ้ตัวนี้น่าจะแพงกว่านะ สิบหกจุดห้า ตัวนี้โหลสองร้อยนะลูกค้า ตัวถาดลายองุ่นรหัส ดี สองแปดหนึ่งหก นะครับ ดี สองแปดหนึ่งหก ตัวนี้เป็นตะกร้าล้างผักรหัส เค หนึ่งสี่หกเก้า นะครับ อ่ามีหลายสีหลายลายนะลูกค้าอ่ามีหลายสีนะมีเขียวชมพูน้ำเงินนะครับรหัส เค หนึ่งสี่หกเก้า ตัวนี้สิบห้าบาทแพ็คสิบชิ้นโหลแพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้า ตัวนี้ อ่า ตัว วางนะครับวางในเอ่อที่ล้างจาน วางในซิงค์อ่ะมีหลายขนาดให้เลือกนะครับซื้อแผงเดียวสิบห้าบาทได้สี่อันนะครับ สิบห้าบาทนะครับสี่อันสิบห้าบาท อ่ะต่อมาครับ ที่เขี่ยบุหรี่นะครับลูกค้ามาเป็นกล่องแบบนี้นะเดี๋ยวจบไลฟ์นะลูกค้ามีคำถามอยากปรึกษา เกี่ยวกับธุรกิจที่ทำอยู่ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ช่างนะฮะคือผมอะ ทำแฟรนไชส์ยี่สิบก็จริงแต่ช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมนั่งคุยกับลูกค้ามาทุกอาชีพแล้ว ครูเอ่ย ข้าราชการนะครับ รับเหมาก่อสร้างคุยมาหมดจริงๆนะฮะ ก็เลยนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้พูดคุยหลังไลฟ์นะลูกค้า ตัวนี้โหลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะรหัส อาร์ สี่หนึ่งเก้า นะครับที่เขียบุรีเป็นกล่องมาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแตกนะกล่องเขาหนามากนะครับลูกค้าตัวนี้จัดส่งสบายเลย ตัวนี้นะครับเป็นขวดโหล ฝานี่เป็นสีพาสเทลนะครับ เอาไปใส่พวกแบบว่าเอ่อ วัตถุดิบทำอาหารหรือว่าเครื่องปรุงอะไรต่างๆได้นะลูกค้า อ่า นะครับเป็นของ ที วี ขึ้นห้างตัวนี้ขึ้นห้างนะครับ สิบหกบาทห้าสิบตังค์ ครับราคาสิบหกบาทห้าสิบตังค์แก้วตัวสุดท้ายหมดแล้วลูกค้า อ่ะเป็นแก้วนะครับเล่นทรงโอ้โหทรงเขาแบบ แหม เนี่ย สาย L นี้เลยนะ สาย L นะ <laughs> ลูกค้ากินเพียวเออนะ โอเคครับ ถ้าลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมหรือจะปรึกษานะไม่ต้องเปิดร้านกับเราก็ได้คือจะโทรมาพูดคุยหรือเอ่อปรึกษา แนวทางว่าเอ่อโอกาส มีความคิดแบบอยากจะเปิดร้านยี่สิบแต่โอเคยังไม่ชัวร์ยังลังเลอยู่โทรมาคุยได้นะฮะ ยินดีนะครับ ก็เบอร์ผมนะศูนย์ เก้า สอง หก แปด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับอันนี้โทรมาปรึกษากันฟรีได้ถ้าสนใจแบบเอ่ออยากแบบสนใจสินค้าอยากเปิดร้านนะครับอยากปรึกษาก่อนแต่จะยังไม่เปิดนี้ไม่เป็นไรนะลูกค้าอันนี้ปรึกษาฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกคำปรึกษาเนี่ยที่เอามาบอกลูกค้าเนี่ย ทั้งต้องบอกว่าทั้งหลักการแล้วก็ประสบการณ์นะลูกค้า <laughs> ที่ไปเปิดให้ลูกค้าแล้วมันขายดีขายไม่ดีไม่ไม่ได้ขายดีทุกเจ้านะเจ้าที่ขายไม่ดีเนี่ยก็มีทำมาแล้วเหมือนกัน <laughs> จนรู้ว่าอันไหนมันจะขายไม่ดีนะลูกค้าก็ ฝากไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ